เอาเข็มขัดก่อนหรือเอา เจไฟให้มันรู้แล้วรู้รอบเลย
เข็มขัดก่อน
กดไปเลย
เช็ดตะเกียงเลย
กูทำ challenge อะไรเล่นด้วย ลงนี่แหละโซไอ้จุ้ย บอสที่นั่นนะ
บอลเลย
นั่นไงเคออสอะ เคออสยี่สิบรอบ
หมดไปแล้วเฮฟวี่ร้อยยี่สิบสาม <laughs> ใจหายเลยวะ
ไม่ได้ลุ้น
ว่า จัดกันไปที่เชฟฟอร์
ต้องพูดว่าอะไรเป็นแค่ออเดิร์ฟ
อืมออเดอร์
กูได้วิ่งเร็วเลยใช่ไหมเนี่ย
กลับมาแล้วอะชายผู้ตื่นจากยาสลบ
เออมือจะสั่นมือจะสั่น
เป็นไงทำหายเปล่าเรือ
ทำให้ปะ
ไปนี่ไงไอ้อะไรวะไปอะไรไปผ่าฟันปะ
ได้ครับได้
กันไปพูดหน้าบ้านนี่
หลังมือใหม่ไอ้ช่วยเขาเอาฟันฟันไอ้นี่กูออกด้วยฟันคุดอะไอ้เหี้ยเจ็บสัสๆเลยตอนนี้หน้าบวมข้างหนึ่งแบบเหมือนลูกเหมือนอมลูกชิ้นอยู่สามรูข้างขวา
เงาเองก็ต้องอมอม
จุ้ยโอโอเวอร์เชนหมด
อมข้างไรครบดิ
เฮ้ยไม่พอ
ไม่พอ
เหี้ยตลกตัดแก้มใหญ่ข้างเดียว ไอ้เหี้ยเป็นเคสการศึกษาโคตรมันเลยนะเว้ยจุ้ยเหี้ยเกือบสามสิบคนในห้องอะ
ทำไม
รุมเจาะเลือดกูห้าคนแล้ว
มันเป็นยังไงวะลิงดีมเนี่ย <laughs> มันเป็นยังไงวะ โอ้ย amulet ติดทั้งที amulet buff หมดวะจุ้ย
จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบไวจัด ไม่มีแล้ว ไป